พี่น้องชาวไทยครับวันนี้วูดี้ได้มีโอกาสเชิญผี่หญิงคนหนึ่งมาร่วมพูดคุยกันครับซึ่งวูดี้ได้เห็นเธอคนนี้ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเธอวางแผนแล้วก็มีเป้าหมายในการดําเนินชีวิตอย่างไรนะครับตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์จนปัจจุบันนั้นเธอประสบความสำเร็จอย่างมากครับจนกลายเป็นนักธุรกิจทีม่มีมูลค่าหลักพันล้านบาทในวัยแค่28ปีครับ และนอกจากนี้เธอยังเป็นผู้สร้างแรงบนนันดาลใจให้ใครต่อใครอีกหลายคนด้วยกันครับขอต้อนรับสู่วูดีโชว์ครับคุณเมย์พิษนรีตันติวิทย์ครับสวัสดีครับ,รบขอเรียกว่าน้องเมย์แล้วกันนะน,กนะครับขอบคุณที่มาร่วมในการวิดีโชว์นะครับน้องเมย์ฟังแล้วคิดว่าคุณผู้ชมวันนี้คงจะได้อะไรเยอะมาก,มากเกี่ยวกับการทํางานแล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจด้วย28ปปีอายุของเราแต่ธรุรกิจมูลค่าเป็นพันล้านนะครับคุณผ,ผู้ชม จากเด็กวัยรุ่นธรรมดานะครับมาสู่นักธุรกิจสาวเงินล้านเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้นมากประมาณ5ปี5ปีนะครับที่มาที่ไปเล่าให้ใหฟังหน่อยสิครับค่ะต้องเล่าก่อนว่ามเมย์เนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งก็คือเกิดมาในครอบครัวที่ขเขาน่าจะยากจนมากๆาค,คือไม่ค่อยได้รับโอกาสหรือว่าเห็นโอกาสมากนักในชีวิตซึ่งตอนเด็กๆเนี่ย คือเมอคิดเลยว่าถ้าสมมติเมไม่สร้างชีวิตเองหรือว่าเมไม่กาหนดชีวิตตัวเองเนี่ยเ <c oughs> มจะต้องโตมาเหมือนสภาพแวดล้อมที่เกิดมาแน่นอนนั่นก็คือแบบหาเช้ากินข้ามพอมีพอกินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันคือสิ่งความลำบากที่เราเห็นในใจแล้วว่าเราจะไม่ยอมให้เราโตมามีคุณภาพแบบนี้ <c oughs> อุย้ยหนูสั่นมากเลยนั่นเองทำไมถึงร้องไห้ไม่ไม่ทําหน่อยเมบอกพี่สิเพราะตอนนี้คุณผู้ชมครับเมเมสั่นมากตอนนี้นึกถึงอะไรนึกถึงอะไรเมบอกพี่สิ ตอนเด็กมันลำบากมากค่ะขนาดไหนจำได้ไหมจำภาพนั้นได้ไหมครับที่จังหวัดไหนครับนครศรีธรรมราชค่ะนครศรีธรรมราชคือถนนเป็นถนนลูกลังเลยค่ะแล้วก็บ้านมยเนี่ยคือไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำประปาใช,ใช้นั่นหมายความว่า เวลาฝนตกมาแต่ละครั้งเนี่ยต้องกองไว้ในโอ่งแล้วก็อรอให้มันตกตะกอนแล้วก็น้ำเนี่ยมาหุงข้าวมา,มาดื่มซึ่งหนูก็แบบตอนเย็นๆก็ไปเอาตักน้ําในโอ่งเนี่ยมาหุงข้าวอาสามกระป๋องใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็จะกินก็กอกน้ำอะไรอย่างเงี้ยอัน,นนั้นคือภาพที่เราโตมามแต่หนูก็ไม่เคยรู้หรอกว่าความสบายมันเป็นแบบไหนแต่พอแต่ภาพลำบากเนี่ยมันก็อยู่ในใจเราอยู่แล้วแต่พอเราจะเรียนจบเนี่ยจนโค้งสุดท้ายแล้วแบบแม่มีกำลังส่งแค่เนี้ยหนูก็ทลายกำแพงทุกอย่างว่า จริงๆเราเนี่ยคือเราบอกกับตัวเองอยู่แล้วว่าชีวิตนิชาตินี้เราจะต้องรวยให้ได้จนกระทั่งไม่เรียนถึงปีสนะคะคือแม่ก็มีกําลังส่งในแค่นี้ตอนนั้นหนูก็พยายามทําทุกวิธีทางเลยเอาของไปขายที่ตลาดนัดบ้างแล้วก็พอได้วันละ500ร้อยพันหนึ่งเนี่ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบโห่ก็ก,ะะก็ว้าวแล้วสำหรับเตอนนั้นก็ยี่สิบสองยี่สิบสามเยอะมากเลยใช่ค่ะก็รู้สึก ก็รู้สึกดีแล้วแล้วพอเก็บผอมเราที่มาเรื่อยๆเนี่ยก็เลยเรื่อเอาของมาขายคือพยายามทําธุกิจทางให้เรามีชุดที่ดีขึ้นก็เริ่มรับของมาขายเป็นตัวแทนเขาพอเป็นตัวแทนเขาเสร็จก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะจนเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วจนวันนี้ค่ะคือภายในระยะเวลา5ปีเนี่ยมิกก็มาอยู่ในจุดที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าค่ะสุดยอดมากครับสุดยอดมากขนลุกเลยเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสถามว่าในแต่ละช่วงเจอกับอะไรบ้างนะครับ แต่สิ่งที่อยากถามเลยก็คืออะไรที่ทําให้ประสบความสเ e ็ t จนมาถึงทุกวันนี้พอจะจับได้ไหมว่ามันคืออะไร คือมันน่าจะเป็นความที่หนูไม่เคยคิดจะล้มเลิกหรือว่ายอมแพ้สักครั้งหนึ่งคือชีวิตที่มันมาจากสูนนะคะมันคือชีวิตที่เราพร้อมที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอถึงแม้ว่าแบบทําโปรเจกต์นี้เจ๊งหรือล้มเราก็เริ่มใหม่เราสู้เพราะว่าเกิดมาหรือว่าที่เราโตมาคือเราเราเคยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยคิดจะล้มเลิกกับสิ่งที่ทําเลยมันก็เลยส่งผลให้ตัดอาปีเนี่ยม,มีชีวิตที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่เวลาทําอะไรไมีเป้าหมายอ ตอนแรกก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะซื้อรถซื้อบ้านคือทำมาได้เรื่อยๆตามขนาดความสำเร็จที่เราเคยมีแต่อย่างปีที่แล้วหนูคิดว่าหนูทำมาสามปีแล้วเนี่ยหนูต้องมีโรงงานผลิตสินค้าของตัวเองแล้วหนูก็เอาเงินสดเนี่ยไปซื้อโรงงานมาได้ไปีที่แล้วอย่างปีเนี้ยไม่กี่วันที่ผ่านมาหนูว่าหนูจะต้องมีเพนเฮาใจกลางเมืองให้ได้หนูต้องมีออฟฟิศหนูจะต้องมีที่รับแขกที่มันหรูหราที่ใครไม่เคยมีหนูจะต้องสร้างบริการใหม่ของโลกออนไลน์ให้ได้หนูก็เอาเงินร้อยล้านบาทไปซื้อมาแล้ว คุณผู้ชมครับถ้าสังเกตดีๆตอนนี้ตัวน้องเมย์จะแดงนิดนึงนะครับแปลว่าคือเวลาหนูพูดอะไรที่มาจากใจมากๆหรือว่าแบบดีมากๆเนี่ยตัวหนูก็จะแดงแบบนี้ค่ะอืมเนาะสังเกตถึงความจริงใจงความรู้สึกเลยใช่ค่ะเนาะแล้วขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องในอดีตจนถึงจนถึงวันนี้ค,คุณมาคุณมาไกลามากจริงๆนะครับคิดว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จย,ยัง ก็ถ้าระยะเวลา5ปีแล้วมีมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คิดว่าประสบความสําเร็จระดับหนึ่งค่ะแต่ก็แต่ก็ยังไม่พอแค่นี้เพราะเราเชื่อมั่นในความสามารถแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าหนูไปไกลกว่าน,นี้ได้อีกเยอะมากๆแน่นอนค่ะคือหนูมาจากศูนยะ์อะห้าปีหนูทำเงิน้อยล้านพันล้านได้แต่หนูมาจากศูนย์ไงพี่มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ตอนนี้หนูมีทั้งทุนหนูมีทั้งประสบการณ์หนูคิดว่าต่อไปเนี่ยหนูจะไม่ได้โตทีละก้าแล้วหนูจะโตแบบก้ากระโดดแน่นอนค่ะ จากที่ละเก้าเป็นเก้าไปเลยใช่ค่ะคิดว่าการที่เรามีตัวตนในออนไลน์เนี่ยนะครับมีคนรู้จักอะไรเนี่ยมันทําให้เรามีทุกวันนี้ไหมคะแน่นอนค่ะคือ<ม>การที่เราเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งอะค่ะพี่วูดดี้คืออย่างหนูทาแบรนด์มาเนี่ยหนูไม่เคยจ้างพิเซนเตอร์คือหนูลงทุนกับตัวเอง<ม>หนูขายเองหนูบอกต่อเองซึ่งมันสามารถสร้างไรายได้ได้แบบไม่รู้จบ<ม>จริงๆแล้วอย่างไม่กี่วันเนี่ยหนูให้แฟนหนูมาเล่นโซเชียลด้วย เชื่อไหมคะพี่ดีไม่ถึง10วันเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า1ล้านคน <Huh? S 2> แล้วก็สร้างยอดขายได้มากกว่า10บล้านบาทแค่ระยะเวลา10วันผลประโยชน์การที่มีตัวตนเนี่ยแค่10วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังได้เป็น10 10ล้านแล้วถ้าแฟนหนูทําต่อเนื่องอย่างที่หนูทํามาเนี่ยหนูเชื่อว่าเขาก็จะกลายเป็นดาวติ๊กตอกหรือกลายเป็นนักธุรกิจคนใหม่ที่สามารถสร้างไรายได้ได้ไม่ต่างไปจากหนูแน่นอนค่ะดังนั้นการมีตัวตนในโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่สําคัญมากนะครับถือว่าเป็นการลงทุน ที่จําเป็นต้องมีนะครับหลักในการทําธุรกิจของเมย์คืออะไรครับหลักในการทำธุรกิจของหนูคือเราต้องคิดถึงผู้บริโภคหรือคิดถึงคนที่จะมาใช้บริการในธุรกิจของเราอย่างตอนนี้มีเป็นสถานะคือเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมคะคือแน่นอนสินค้าต้องดีแล้วก็มีคุณภาพแล้วหลังจากนั้นคือถ้าสินค้ามันดีมีนคุณภาพอยยังไงก็เกิดการซื้อซ้ายังไงหนูก็ขายดีไม่ดีหนูก็อยู่ได้ในท้องตลาดเพราะว่าของมันดีพอหนูมีสินค้าที่ดีแล้วอะคะ่ะหนูแค่โฟกัสกับมันมคือการทํางานมันก็ไม่ได้ง่ายอะพี่วูดี้ เจอทางเรียบบ้างทางขุ่ขะบ้างเราก็ต้องหาทางที่จะทําให้ทุกกิจของเราเนี่ยมันไปข้างหน้าต่อถึงแม้ว่าจะทีละนิดทีละครึ่งเก้าทีละก้าถ้านไปข้างหน้าหนูพอใจแล้วเม่รลพี่ฟังหนยสิว่าเราดูดาทีมงานหรือว่าคนที่ทํางานกับเราเนี่ยยังไงบ้างคือเราต้องคิดถึงใจเอาใจเขานาะมาใส่ใจเรารอย่างหนูเนี่ยไม่อยากเป็นพนักง,งานออฟฟิศ หนูจะไม่ทําให้คนในทีมงานของหนูคิดว่าเขาจะไม่อยากเป็นพนักง,งานออฟฟิศครับคือถ้าหนูโตขึ้นที่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานลูกน้องตัวแทนถ้าหนูโตขึ้นเขาก็จะต้องมีชีวิตที่โตขึ้นแล้วก็เติบโตก้าวหน้าขึ้นไปพร้อมๆกับหนูนั่นคือการดูแลของหนูค่ะก้าวต่อไปแหละครับของธุรกิจของเราวางไว้ว่าเป็นยังไงครับแน่นอนค่ะอย่างที่บอกไปคือเมย์อยากให้โุเกิจเมย์เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์คือฟัง ฟังดูมันอาจจะดูโอ้โหหรือว่าจะได้หรอแต่หนูว่าหนูทําได้แน่นอนค่ะพิวดี้คือที่บอกไปว่า5ปีหนูมาถึงได้ขนาดนี้ทุนหนูก็มีประสบการณ์ในการทำงานหนูก็มีแล้วทําไมหนูจะทําไม่ได้หนูเชื่อในตัวหนูว่าหนูจะทาให้ธุรกิจออนไลน์ที่ใครห,หลายคนพูดว่าไม่มั่นคงให้เขามั่นคงมั่ัคงแล้วก็ยั่งยืนทําได้แน่นอนค่ะเห็นตั้งเป้าไว้ชัดเจนขนาดนี้ที่ผ่านมามันเคยเจออะไรที่เป็นอุปสรรคในการทําธุรกิจของเรา ที่เราสามารถเล่าให้ฟังได้จริงๆแล้วอุปสรรคการทํางานเนี่ยหนูก็เจอตลอดแต่ว่าหนูก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้เนาะหนูก็ผ่านมาได้ทุกครั้งแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะพี่วุฒิเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหนูมีปัญหากับแฟนหนูกับคนรักของหนูมันทําให้หนูขาดสติแล้วก็เหมือนเรากําลังเห็นธุรกิจของเราเนี่ยค่อยๆล้มไปต่อหน้าเพราะเราทํากันมาด้วยกันมันก็เลยเรื่องนี้ก็ทําให้หนูรู้ว่าแบบ ต่อให้เราเก่งขนาดไหนต่อให้เรามีเงินทุนเยอะขนาดไหนถ้าเราขาดสติในการทํางานเนี่ยมันก็พังได้เหมือนกันค่ะเนาะเวลามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้มันจะส่งผลต่องานของเราอย่างแน่นอนเนาะงานจะเกิดหรืองานจะดับมันขึ้นอยู่กับสภาวะเนาะสภาวะของเราว่าอยู่ในประมาณไหนดีที่รู้ตัวเนาะใช่ค่ะดีที่รู้ตัวเร็วก็เลยกู้ติงได้เร็วนะครับเมอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ต่อสู้กับสภาวะของความยากลําบากมากในทุกวันนี้ครับคือถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสําเร็จอะ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วแต่หนูก็มองว่ามันไม่ได้ยากเกินเกินความสามารถเกินหนึ่งชีวิตที่เราเกิดมาอย่างเมเนมาจากศูนย์มาจากติดลบมาจากบ้านนอกมาจากไม่มีอะไรติดตัวเมยังถีบตัวเองมาถึงทุกวันนี้ได้เมเชื่อว่าคนอื่นเขาก็ต้องทําได้เหมือนกันขอแค่แบบ เราอย่ายอมแพ้เราอย่ายล้มเลิกกับอะไรง่ายคืองานคือเราฝันใหญ่ขนาดน่ะฝันที่ใหญ่มันไม่ได้ทํากันวันเดียวหรือ10อวันหรือ20วันเราต้องพลีชีพให้มันถ้าคุณสู้แล้วคุณแน่วแน่มากพอหนูเชื่อว่าต่อให้คุณจะไม่ไปถึงดาวคุณก็ถึงเดือนต่อให้คุณไม่เจอเงินพันล้านคุณก็จะเจอเงิน10ล้านหรือร้อยล้านแน่นอนเขาแบบคือตั้งใจยังไงก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะมาถึงตอนนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะทราบว่าเอออะไรคือธุรกิจที่ ทำอยู่นะครับและทำให้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับเมย์ May, ครับแบรนด์ที่เมย์ทำอยู่นะคะก็จะเป็นแบรนด์พริมายาค่ะคก็จะมีสินค้าอยู่5ตัวที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็สร้างรายได้ไดอย่างมั่นคงจนถึงตอนนี้นะคะก็จะมีตัวพีิมายาเอสที่เป็นตัวดูแลรูปร่างค่ะคหนูขายมา5ปีแล้วตัวนี้ยังสร้างรายได้ตัวนี้คือตัวที่สร้างเมย์พริมายายังสร้างรายได้เป็นร้อยล้านให้หนูจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มีพริมายาไฟเบอรี่เขาจะเป็นดีท็อก ในรูปแบบชงดื่ม,มแล้วก็จะมีแคลเซียน้ำชงนะคะก็จะมีหลากหลายรสชาติก็คือดูแลหุน่นแล้วก็จะมีโกลเซ่ ce, ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวดูแลรักแร้ค่ะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็จะมีไบโอเวจี gie, ก็จะเป็นดีท็อกซอัดมิในรูปแบบแคปซูลค่ะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ณนะตอนนี้นะคะหนูก็มาถึงจุดที่หนูเป็นเจ้าของโรงงานค่ะที่จะเปิดตัวรับผลิตใน3เดือนข้างหน้าหนูขอเปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยนะคะก็เผื่อใครอยากจะรับผลิตสินค้าหรือเผื่อใครอยากจะทําแบรนด์นะคะ,คะในชื่อประษั c e l เซลโ g โลจีค่ะ ใครจะไปรู้ครับพี่วูดดี้ในไม่กี่เดือนข้างหน้าเน,นี่หนูอาจจะมานั่งอยู่ตรงนี้ในฐานะเจ้าของโรงงานที่ประสบความสําเร็จก็ได้<อ>จริงๆทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับใช่ค่ะโรงงานชื่ออะไรนะครับเซลลอโลจีค่ะเซลลอโลจีค่ะ พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงอาจจะสนใจที่จะเป็นตัวแทนหรือว่าได้มีโอกาสร,ร่วมงานกับน้องเมย์ใช่ไหมครับเขาต้องติดต่อยังไงหรือว่าต้องต้องเข้าไปดูที่ไหนครับค่ะก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะออแอดไลน์ prima.maya หรือดูในเพจหรือ i g ี primaaya ได้เลยค่ะหรือสมัครกับตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยค่ะขอย้ำนะครับทุกๆคนครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ไลน์แอดนะครับแอด prima maya p r i m a m a, m a y a นะครับหรือว่าติดต่อได้ที่ f a c e b o o k prima นะครับและที่ IG prima y a official ได้เลยครับวันนี้เมย์ก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพให้พี่บุดดี้ด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนี่เลยขอบคุณมาก